เริ่มต้นเรื่องราวของเส้นก็อยากจะเริ่มอะไรที่มีความหมายที่ดีๆนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อประมาณ2ปีก่อนพลได้มีโอกาสไป ใช้เวลาที่ญี่ปุ่นตอนช่วงคืนปีเก่าเข้าปีใหม่ตอนวันปีใหม่นะครับตอนช่วงปีใหม่เนี่ยของคนญี่ปุ่นจะทานเส้นโซบะครับเพราะว่าเส้นเนี่ยจะทำให้อายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรงวันนี้เมนูแรกพลจะใช้โซบะมาเป็นส่วนประกอบหลักตัวแป้งโซบะมีความโดดเด่นที่เขาทำจากแป้งที่ชื่อบัควีตแป้งบัควีตนะครับเป็นแป้งที่ราคาไม่ได้แพงแต่สรรพคุณมากมายเหลือเกินโดยเฉพาะทางด้านของเรื่องโภชนาการครับวันนี้เราจะทำโซบะเนี่ยนะครับมาเป็นลักษณะของ บะหมี่ที่ทานได้ที่อุณหภูมิห้องหรือจะทานเย็นๆก็ได้นะครับและสำหรับเส้นโซบะปูซอสขิงเรามาทำตัวน้ำซอสง่ายๆกันก่อนเลยดีกว่าครับผมใช้โชยุนะครับ ผสมกับน้ำส้มสายชูข้าวแล้วก็น้ำตาลคนให้ละลายดีครับหลังจากนั้นก็บดกระเทียม บดขิงแล้วก็ใส่ลงไป คนให้เข้ากันนะฮะแล้วจบด้วยน้ำมันงาครับน้ำมันงาใส่เยอะนิดหนึ่งนะครับ นี่เลย1ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันแล้วเราก็พักไว้อันนี้ฮะลองชิมรสดูถ้าเผื่อต้องการเพิ่มความหวานความเปรี้ยวหรือความเค็มก็เพิ่มซะแต่ตอนนี้เลยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับเราจะใส่แตงกวาเราจะใส่พริกหยวกเราจะใส่ต้นหอมเดี๋ยวเราก็มาหั่นให้เป็นสวยงามหั่นยังไงบ้างคุณผู้ชมมาลองดูอ่ะเริ่มจากแตงกวาก่อน แตงกวานะครับล้างแล้วก็เช็ดให้สวยแล้วเราก็จะซอยเป็นแผ่นบางๆลักษณะนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับเราเรียงอย่างเงี้ยฮะซ้อนๆกัน ซอยเป็นเส้นครับ แล้วก็พักไว้ครับ พริกหยวกนะครับ ต้นหอมนะครับ เราซอยละเอียดละเอียดเลยก็ได้นะครับเราใช้ทั้งส่วนที่เป็นสีขาวแล้วก็สีเขียวเข้มๆนะครับผสมกันฮะจะได้ออกมาสวยงาม นอกจากนั้นนะครับของที่เราจะใช้โรยหน้าก็ยังมีงาขาวคั่วคุณผู้ชมคั่วให้หอมดีนะครับเอาละล่ะส่วนโรยหน้า เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวเส้นกันดีกว่านะครับน้ำร้อนของพลเดือดแล้วครับเราใส่เส้นโซบะลงไปต้มให้สุกดีครับใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีครับระหว่างที่เราต้มเส้นโซบะนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพลจะเพิ่มอะไรเขียวๆสวยๆกรอบๆนิดๆนะฮะผัก watercress ครับ watercress ต้องบอกว่าเป็นผักที่ราคาถูกมากนะครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะเวลาที่มันมาเนี่ยมันจะเป็นก้านๆแบบนี้เราเด็ดเป็นใบๆก็ได้ถ้าเผื่ออยากให้ทานง่ายหรือเป็นช่อเล็กๆนะครับแล้วล่ะเดี๋ยวมาดูโซบะของพลดีกว่า โซบะแต่ละยี่ห้อการลวกก็คงจะไม่เหมือนกันดีทีเดียวนะครับวิธีปลอดภัยที่สุดเราชิมครับ กำลังดีเลยครับถ้าดีแล้วเดี๋ยวคนจะเอามาล้างน้ำแล้วก็ล้างตัวแป้งออกครับ สะเด็ดน้ำให้แห้งดีนะครับเพราะว่าถ้าไม่แห้งเนี่ยตัวน้ำก็จะไปผสมกับน้ำซอสเราบอกแล้วนะครับว่าวันนี้เราจะใส่ปูด้วยผมเอาปูมานึ่งเล็กน้อยนะฮะ จริงๆปูสุกมาแล้วแต่ถ้าเผื่อสมมติว่า เรากลัวเรื่องของความคาวหรืออะไรเนี่ยฮะเอามานึ่งกับขิงมานึ่งกับต้นหอมนะครับ สำหรับปูนี่เดี๋ยวผมเอาโรยหน้านะครับหลังจากนั้นก็พร้อมที่จะลงจานแล้วครับ ใส่เนื้อปูที่เรานึ่งไว้ลงไปด้วยครับ โรยด้วยงาขาวเล็กน้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับเมนูสำหรับเด็กเส้นเมนูแรกสดชื่นได้ประโยชน์มีคุณค่าทางโภชนาการครับกับเส้นโซบะปูซอสขิง